สวัสดีค่ะ พบกับคำแก้วค่ะ ในช่องเขยอีสานใต้ วันนี้มาพบกันวันนี้ก็วันที่ สิบ พฤศจิกายน หกแปด แล้วเนาะค่ะ อีกไม่กี่วันเลขก็จะออกแล้ว เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมหลายท่านถามมาค่ะ ปฏิทินหลวงปู่สวงเทวดาเดินดิน วันนี้คำแก้วจะทำคลิปลงคลิปให้ได้รับชมแล้วค่ะ ปฏิทินหลวงปู่สวงก็เป็นอีกสำนักหนึ่งที่ให้เลขแม่นยำมากๆเนาะค่ะ ให้ท่านผู้ชมท่านผู้ชมจับตาดูไว้ให้ดีค่ะ ปลายปีเลขจะเข้าแทบทุกงวดก็ว่าได้ ถ้าเทียบจากปีที่ผ่านๆมาเนาะค่ะ ก็เลขปฏิทินคำแก้วก็เอาลงให้ไปแล้วก็คือปฏิทินจีนเงินล้านงวดที่ผ่านมาเลขก็เข้า แล้วก็ลงงวดนี้ให้ไปแล้ว คลิปนี้จะเป็นปฏิทินหลวงปู่สวงเทวดาเดินดิน ให้พิจารณาทั้งตรงงวดและก็ข้ามงวดค่ะ ท่านไหนที่เห็นเป็นเลขตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเพื่อแบ่งปันกับท่านอื่นด้วย เพราะว่า เราอาจจะจับตัวเลขเลือกตัวเลขไม่เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันค่ะ ปฏิทินหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินค่ะ งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกแปด เลขออกตรงกับวันอาทิตย์ค่ะ แรม สิบเอ็ด ค่ำเดือน สิบสอง ตัวเลขที่อยู่ในช่องของวันที่ สิบหก ก็ เหมือนจะดูง่ายค่ะ แต่ถ้าดูจริงๆเป็นเลขหลายตัวมากๆ แต่คำแก้วจะจับมาให้แบบที่คำแก้วเห็นชัดเนาะค่ะ ข้างบนสุดเป็นเลขศูนย์ เลขศูนย์ หรือไม่ก็เป็นเลขสองตัวใหญ่ๆค่ะสำหรับตัวบนสุดเนาะ รองลงมาเป็นเลขสี่ เลขสี่ชัดเจนค่ะ แล้วข้างล่างสุดก็เป็นเลขสอง อาจจะเป็นได้ทั้งเลขสองแล้วก็เลขสามตัวใหญ่ๆค่ะ เลขทั้งหมดก็มีเลขศูนย์ เลขสอง เลขสี่ เลขสอง แล้วก็เลขสาม จับให้เป็นเลขสามตัวก็มี ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ สี่ สาม และก็สอง สี่ สอง ท่านผู้ชมอาจเห็นแตกต่างค่ะ เพราะว่าถ้ามองเชิงลึกมันเป็นได้เลขอีกหลายตัวค่ะ แต่คำแก้วจับให้สามหางเท่านี้เนาะค่ะสำหรับเลขตรงงวดค่ะ ตัวเลขข้ามงวดค่ะ ข้ามไปหนึ่งธันวาคมหกแปด ตัวเลขที่อยู่ในช่องข้ามงวดนี้ก็เห็นชัดค่ะ แล้วก็ดูง่ายมาก ข้างบนสุดเลขสี่ ตรงกลางเลขหก เลขหกก็อย่าลืมกันเลขเก้าเนาะ แล้วก็ข้างล่างสุดเลขห้า ชัดเจนมากค่ะ สี่หกห้า หรือว่าสี่เก้าห้า ง่ายมากค่ะสำหรับตัวเลขข้ามงวดเนาะค่ะ เดี๋ยวคำแก้วจะไปสรุปใส่กระดาษให้ดูอีกครั้งหนึ่งพร้อมๆกันค่ะ ค่ะดูกันไปแล้วเนาะค่ะท่านไหนเห็นเป็นตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาค่ะอันนี้ปฏิทินหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินงวดสิบหกพฤศจิกายนหกแปด อันนี้เป็นเลขตรงงวดเนาะเอาเลขตรงงวดก่อนค่ะ คำแก้วจับมาให้สามหางแต่ถ้าดูจริงๆมันเป็นเลขหลายตัวอาจจะมีเลขเจ็ดเลขอะไรด้วยเนาะถ้าดูจริงๆแต่คำแก้วเลือกมาตามนี้เนาะ ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ สี่ สามแล้วก็สอง สี่ สอง ค่ะ ก็ถ้านำเลขตัวไหนไปเล่นก็ตัดเล่นด้วย เลขหามออกมาสองงวดแล้วค่ะตั้งแต่หกเก้าหกแล้วก็มาแปดเก้าแปดเนาะงวดนี้อาจจะมาเป็นหามก็ได้สองสี่สองหรือเปล่าเนาะค่ะก็ พิจารณาดูค่ะ ก็อาจจะตัดเล่นเป็นศูนย์ สี่ สี่ สอง สี่ สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ สามอะไรประมาณนี้หรือว่าอาจจะเป็นสอง สองก็ได้เลขเบิ้ลเลขออกวันอาทิตย์เนาะค่ะเลขเบิ้ลก็มีเปอร์เซ็นต์อยู่ ค่ะแล้วก็ไปดูที่คาบงวดคาบงวดก็เห็นชัดเจนมาก ดูง่ายค่ะท่านผู้ชมอย่าลืมพิจารณาร่วมด้วยนะคะเห็นชัดเลยค่ะสี่หกห้าชัดมากแล้วก็กันด้วยสี่เก้าห้า ถือว่าเป็นหางเดียวค่ะหางเดียวที่ชัดเจนมากเลยสี่หกห้าแล้วก็เผื่อเลขหกจะเป็นเลขเก้าเนาะเราก็กันสี่เก้าห้าให้ เล่นง่ายมากค่ะเลขมันชัดเจนแล้วก็ ไม่ไม่พันกันนะคะเลขมันเห็นเป็นตัวตัวชัดเจนมากเลยสำหรับเลขข้ามงวดเนาะ ค่ะก็ประมาณนี้เลขปฏิทินหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินท่านผู้ชมสามารถไปเปรียบเทียบกับเลขปฏิทินจีนหรือเลขสูตรเลขอะไรได้เนาะค่ะหรือว่ารอเปรียบเทียบกับเลขความฝันค่ะ สี่สองเนี่ยตรงกับความฝันของหลายท่านสี่สามก็เหมือนกันเนาะค่ะแล้วก็เนี่ยค่ะเลขหางเนี่ย มีหลายท่านที่ฝันอาจจะเป็นบางท่านฝันสี่หกบางท่านฝันหกห้าเก้าห้าอย่างนี้ ค่ะ ก็พิจารณาดูเนาะค่ะถ้าท่านผู้ชมชอบก็นำไปประกอบการเสี่ยงโชคได้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะก็ถ้าเราซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยเราก็จะมีสิทธิ์ถูกรางวัลใหญ่ๆเนาะคำแก้วเนี่ยหลังจากหวยออกเนาะมันก็เวลาเราเล่นโซเชียลเนาะ คลิปก็จะดีดขึ้นมามีคนถูกรางวัลที่หนึ่งอยู่ตรงโน้นตรงนี้ ค่ะก็ดีใจกับเขาด้วยค่ะก็เป็นความหวังของคำแก้วเหมือนกันค่ะก็คือว่าอยากถูกเลขรางวัลที่หนึ่งเนาะค่ะอุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลทุกงวดเลยแต่รัฐบาลกินไม่แบ่งเลยเนาะน้อยนักน้อยหนาที่จะถูกเนาะค่ะแต่ก็ซื้อทุกงวดค่ะเป็นการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนาะค่ะซื้อใน แบบที่ว่าเราไหวค่ะเราไหวเนาะค่ะก็พิจารณาไป แล้วก็ตัวเลขแนวทางในช่องเขยอีสานใต้ก็ยังมีให้รับชมไปกว่าไปจนกว่าเลขจะออกเนาะค่ะ วันนี้ได้โทรหาน้องจอยไม่ได้ตามฝันน้องจอยมา สองงวดได้โทรหาน้องจอยน้องจอยบอกว่าวันนี้เมื่อวานตอนเย็นเนาะกลับมาที่บ้านแล้ว แล้วก็ฝันแล้ว เดี๋ยววันนี้คำแก้วกับเขยอีสานใต้จะไปตามความฝันน้องจอยกับพี่โทนให้ เพราะว่าสองท่านนี่ฝันแม่นมาก แต่ช่วงหลังๆมาก็คือเหมือนไปรับจ้างไปทำงานที่ต่างอำเภอเนาะก็เลยไม่ได้ตามความฝัน หลายท่านแนะนำบอกว่าให้โทรเอา ตอนแรกคำแก้วก็คิดว่าจะโทรเอานะงวดนี้ แต่พอดีน้องบอกว่าน้องกลับมา พักที่บ้านวันสองวัน ก็เลยจะรีบไปตามให้ ค่ะ แล้วก็มีหลายท่านถามถึงคุณแม่สำเร็จ คำแก้วก็ไปถาม บ่อยเหมือนกันค่ะกับเขยอีสานใต้เนาะคุณแม่บอกว่ารอให้ฝันดีๆก่อน ยังไงงวดนี้ต้องมีความฝันของคุณแม่สำเร็จอย่างแน่นอน รอติดตามรับชมเนาะค่ะ แล้วก็ จะพยายามหาท่านใหม่ๆเข้ามาด้วย เดี๋ยวงวดนี้ก็จะ จะไปตามคนฝันแม่นที่ว่าได้ข่าวมาเนาะไปตามมาเพื่อที่จะเอาความฝันเข้ามาลงให้ท่านผู้ชมได้รับชม อยากให้มีอะไรที่หลากหลายแตกต่างออกไปจากแต่ละงวดด้วยเนาะคำแก้วก็จะ พยายามค่ะ บางทีคนฝันแม่นเขยอีสานใต้ไปทับทามเนาะก็เขาฝันแม่นหลายงวดจริง แต่เวลาไปทับทามก็คือบางท่านก็เราก็เคารพการตัดสินใจเนาะเขาไม่สะดวก ให้ถ่ายคลิป ไม่สะดวกที่จะ ลงช่องอะไรอย่างนี้ เราก็ไม่ได้ไปค่ะ ก็จะพยายามต่อไปเนาะเพื่อ เอฟ ซี ค่ะ เราจะได้ อยู่ด้วยกันไปนานๆเนาะขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมช่องเขยอีสานใต้ แล้วก็เขยอีสานใต้กับคำแก้วก็จะพยายามหาเลขดีๆเด็ดๆมาให้เนาะค่ะ ก็มี คลิปหนึ่งที่อยากจะปรึกษาท่านผู้ชมก็คือหลวงตาวัดป่าที่เราเคยทำคลิปนานมาแล้ว แล้วท่านก็เคยฝันแม่นให้เลขถูกเนาะ แล้วทีนี้คำแก้วกับเขยอีสานใต้ เวลาลงคลิปไป ก็ อาจจะมี เอฟ ซี บางท่านคอมเมนต์มาว่า ไม่อยากให้ทำคลิปของพระอะไรอย่างนี้เนาะค่ะคำแก้วก็เลยไม่ได้ไปเอานานมาก คิดว่าเป็นปีแล้วที่เขยอีสานใต้ไม่ได้ไปเอาเนาะ ก็เลยจะถามท่านผู้ชมว่า อยากรับชมไหม ค่ะ ก็ ท่านก็เล่าฝันนั่นแหละให้นั่นแหละค่ะ ฝันเกี่ยวกับตัวเลขเกี่ยวอะไรก็เล่าให้แล้วก็มาลงเนาะ ก็ตั้งแต่ตอนนั้นคำแก้วก็เลยรู้สึกคิดว่าท่านผู้ชมอาจจะไม่ชอบแบบนี้ เพราะว่าบางท่านก็ถือเนาะว่าเป็นพระเป็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะค่ะ ก็เลยถามท่านผู้ชมใหม่อีกครั้งว่า อยากรับชมไหมจะให้ลงไหม ถ้าให้ลงก็จะให้เขยอีสานใต้ไปตามเนาะไปถ่ายฝันค่ะ ก็ ฝากท่านผู้ชมช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ